สงสารแต่ลูกปลาบู่ มาดามไม่ได้ร้องเพลงผิดนะคะ สงสารลูกปลาบู่จริงๆนะคะ สวัสดีแฟนๆนะคะ ท่านผู้ชมของนินทาดาราทุกๆคนนะคะ วันนี้มาดามจะมานินทาพิงกี้สาวิกานั่นเองนะคะ นางแสดงหนังตั้งแต่เด็กๆ แสดงละครนะคะจากจากวงๆตั้งแต่เด็กๆเลยไม่แน่ใจว่าอายุแปดขวบหรือเปล่านะ ตอนนั้นนะคะ ปลาบู่ทองนะคะ สาวพิงกี้แสดงเป็นเอื้อยและอ้ายแสดงสองบทบาทเลยเป็นพี่น้องกันนะคะ เป็นลูกของปลาบู่ทองนั่นเองนะคะ นางน่ารักน่ารักนะคะ ในตาแขกแต่ว่าแววตาเศร้านะ มาดามเคยดูหลายเรื่องที่นางแสดงมาดามก็ว่าโอ้พิงกี้นี่สวยน่ารักตั้งแต่เด็ก แต่ว่าแววตาของนางจะเศร้าเสมอเลยนะคะ ท่านผู้ชมขาจริงๆนะ ตาสวยตากลมคงเขาหน้านี่สวยในตาแขกนะคะ แต่ว่าแววตาเศร้าๆเสมอเลยนะคะ คนสวยนะคะ สวยจริงๆนะคะ ตอนนี้นะคะได้รับการประกันตัวแล้วนะคะ จากการคดีนะคะ แชร์ลูกโซ่ Forex นั่นเองนะคะ ออกมาแล้วนะคะก็อย่าไปซ้ำเติมนางเลยนะคะ น่าสงสารนะคะ เพราะว่าสงสารลูกปลาบูเนาะ ไม่ได้สงสารแม่ปลาบูนะคะ อ่า เป็นคนที่มีความสามารถนะคะ เก่งตั้งแต่เด็กๆ แสดงหนังตั้งแต่ ถ้าเป็นปลาบูทองพศสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด มาถึงปัจจุบันก็ ยี่สิบแปด ปีแล้ว ตอนนั้นพิงกี้ก็น่าจะอายุประมาณ เจ็ดแปด ขวบนะคะ เพราะว่าตอนนี้พิงกี้ก็อายุน่าจะ สามสิบหก แล้วนะคะ มาดามก็จำไม่ค่อยได้นะคะ มาดามก็ชอบนินทา นินทาแต่จำไม่ได้นะ สวยนะคะ มาดามชอบ แต่ว่าแววตาเขาจะเศร้าเสมอนะคะ หรือว่ามาดามดู ดูเศร้าคนเดียวก็ไม่รู้นะคะ เพราะว่าคนอื่นเขาบอกว่าสวยเก่งความสามารถพิเศษนะคะ ความสามารถเยอะจริงๆเก่งตั้งแต่เด็กนะ ตีบทแตกมาก ดาวพระส่งดาวพระศุกร์อะไรอย่างเงี้ย มาดามก็ดูหมดนะคะ แสดงแบบสุดยอดไปเลยนะคะ มาดามก็ชอบดูนะคะ ดาวพระศุกร์นะคะ ปลาบู่ทองไม่ได้สงสารแม่ปลาบู่เลยนะ สงสารลูกปลาบู่นั่นแหละนะคะ ที่ต้องมาล่อนลำให้แม่ปลาบู่กินนั่นเองนะคะ ชีวิตจริงนางก็น่าสงสารนะคะ ขอให้ออกมาแล้วก็ทุกคนนะคะ อย่าไปซ้ำเติมนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะ คนเราก็มีผิดพลาดกันได้นะคะ ส่วนใหญ่คดีนี้นะคะ แชร์ลูกโซ่ Forex เนี่ยนะคะ คนจนอย่างเราเราเนี่ยนะคะ ไม่มีเงินไปเล่นหรอกค่ะ มีแต่คนรวยๆไปเล่นนะคะ เราก็เล่นเยอะด้วยนะคะ ล้านสองล้านนี่ถือว่าน้อยไปต้องเยอะๆเลยนะคะ อันนี้มาดามเข้าใจคนมีเงิน คนที่มีเงินแล้วอยากรวยอีกนะคะอย่างมาดามนี่ไม่มีปัญญาหรอกค่ะ ไปเล่นก็เลยไม่โดนนะคะ ไม่ได้โดนทรงโดนแชร์อะไรกับใคร ไม่ได้โดนโกงด้วย เพราะว่ามาดามเงินน้อยนะคะ กระเป๋าแบนนะคะ มาดามชอบนะคะ ติดตามผลงานคุณพิงกี้สาวิกาไชยเดชนะคะ ตั้งแต่เด็กๆ ตั้งแต่ อ่าแม่ปลาบูทองแล้วก็มะดาวพระศุกร์นะคะ แต่เรื่องที่มาดามชอบที่สุดเลยก็คือวงเวียนหัวใจนะคะ ที่แสดงกับอ่าน้องเวียศุกลวัฒน์นะคะ มาดามชอบชอบน่ารักมากๆเลยนะคะ กินใจมาดามสุดๆเลยนะคะ คนอะไรสวยนะคะ แสดงหนังก็เก่งสุดยอดเลยนะคะ เมื่อให้โอกาสเนาะเมื่อศาลให้ประกันตัวเนาะแต่ว่าต้องไปรายงานตัวทุกเดือนนะคะ ก็มีความสามารถเยอะแยะนะคะ ใช้ไปใช้ไปนะคะ อย่าได้แคร์สิ่งใดเลยนะคะ เพราะว่าอ่าน่าสงสารเนาะชีวิตอะน่าสงสารนะคะ ถึงแม้ว่าจะมีเงินหาเงินนะคะ หาเงินเก่งมากนะคะทำงานตลอดนะคะ แต่ชีวิตนางน่าสงสารมากเป็นกำลังใจให้นะคะ ยังไงมาดามก็เป็นกำลังใจให้พิงกี้สาวิกาไชยเดชเสมอนะคะ รักนะอยากให้มาดามนินทาใครก็ส่งมาเลยค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปเดี๋ยวมาดามไปนินทาเองนินทาดาราถนัดมาดามละค่ะ ขอบคุณนะคะที่ชมนินทาดารานะคะ ท่านผู้ชม เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บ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 